โอ้ กรอบเด้อ ฟังเสียงเด้อ โอ้ เหมือนหัว กรอบไปเลยนะ นี่คือปลา อ๋อ ปลาก่อน ใช่ปลา อ๋อ กรอบ กรอบแฮง โอ้ย มันก็บีสิกำลังกรอบ โอ้ กรอบครับ ปลาเค็งหน่อย ของหมัก โอ้ กรอบครับ เด้อ เฮ้ย มันยังกรอบกว่านี้อยู่ ของฝากจากสกลนคร มีวิธีการเก็บอาหารแบบไหน เฮาก็บ่เคยฮู้เนาะ กรอบอีหลีแหม วิธีการเก็บอาหารตัวนี้ หัวปลากินได้หมดเลย อันนี้จากสมุทรปราการนะ ยังก็ กรอบดี โอ้ย
มาเข้ามา เข้ามา
มา อยากกินนำ ผู้เดียวแล้วบัดนี้